ตั้งแต่เกิดมา70 ปี ก็เพิ่งได้ยินเอง
แล้วถ้าสมมุติว่าเอาทิ้งไว้เป็น10 ปีแล้วมันกลายเป็นน้ำหอมแล้วเอามาใช้มันจะเป็นอะไรไหม
มันน่าจะหมดเชื้อไปแล้ว พอ10 ปี20 ปีน่าจะหมดเชื้อ
เพราะงั้นอ้างไม่ได้
แต่ว่าก็ไม่ควรอยู่ดี
อ้างไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ควร เอาทำเรื่องที่ควรทำก็ดีกว่า เรื่องไม่ควรทำอย่าไปทำเสียเวลา
คือหลวงพ่อยืนยันว่า
ไม่ได้ดับทุกข์ได้ ถ้าหากว่า มีการรักษาได้ ไอ้นู้นก็สลายนะ วัดโพ
ค่ะ
ตำรายาวัดโพ
อ่า
มันมาจากที่นั่นเยอะนะ
อืม
ตำรายาเนี่ย
ค่ะ
มาจากวัดโพ
ค่ะ
แต่มาจากพระบิดานี่ไม่เคยมี
อืม
ญาติโยมแถวชัยภูมิหรือคนที่ใกล้นั้น ขออภัยนะ ถ้าโยมจะนับถือเชื่อศรัทธาอะไรก็แล้วแต่ ขอให้สัมปยุตด้วยปัญญาเอาสมองติดเครื่องกรองหน่อย ว่าของเราเนี้ย ถ้ามันดีจริง วิทยาศาสตร์การแพทย์ล่มสลายหมด มหาลัยการแพทย์ไม่ต้องเรียนแล้ว โรงพยาบาลไม่ต้องมีแล้ว เพราะฉะนั้น จะเชื่ออะไรจะศรัทธาอะไร ขอให้ใคร่ครวญความเป็นไปได้ถือหลักพุทธเจ้าสักนิดหนึ่งเขามาชวนทำอะไร ถือหลักสองอย่างหนึ่งไม่รีบรับ สองไม่รีบปฏิเสธ ถ้ารีบรับไปเนี่ยสิ่งนั้นไม่ดีเราก็ซวยถ้ารีบปฏิเสธเพื่อเรานั้น มันดีเราก็เสียโอกาส แต่ยังไงก็ขอให้ดูว่าความเป็นไปได้ กับเป็นโทษกับเป็นคุณเนี่ย อันไหนมันจะมาแรงกว่ากันอันไหนชัดกว่ากัน ระหว่างเอาพวกนี้มาใช้บำบัดแล้วเกิด คุณ กับเกิดโทษ เสลดน้ำลายเป็นทางมาของเชื้อโรค แล้วคุณไปทำเขาเพื่อจะรักษาเนี่ยมันย้อนแย้งอ่ะ เมื่อมีไวรัสก็มีวัคซีน ไม่ใช่มีไวรัส ก็จะเอาเหงื่อใครเอาเสลดน้ำลายมาแก้ มันสวนทางความเป็นจริง นั้นญาติโยม อย่าเสียทีที่เป็นคนไทยเชื่อง่ายเชื่อได้ ให้เชื่อแบบมีหลักฐานเทียบเคียงอย่างลึกตึกตรองว่ามันพอเป็นไปได้ไหม ค่อยเชื่อ แล้วจะไม่อายชาวบ้านจังหวัดอื่นเขา